ทุกคนยอมรับว่า quick win ของคุณทักษิณเนี่ยก็คือหลักการแกคือต้อง quick win การ quick win ที่ดีที่สุดในการหาเงินเข้าประเทศในเวลานี้เครื่องยนต์เศรษฐกิจเนี่ย <coughs> มันไม่ทำงานแล้วภาคการผลิตมันไม่ทำงานเพราะไม่ยอมไปแก้โครงสร้างพื้นฐานภาคการเงินก็ไม่แข็งแรงเลยภาคการเกษตรยิ่งแย่ใหญ่เหลือแต่ภาคบริการ
อือฮึ
การท่องเที่ยวฉะนั้นเนี่ย quick win ที่คือถ้าเป็นเครื่องบินมี4เครื่องยนต์น่ะเครื่องยนต์ฝั่งนี้คือการเกษตรการลงทุนอุตสาหกรรมเครื่องยนต์มันดับไปแล้วภาคการเงินติดอยู่นิดๆน่ะ
ครับ อือฮึ
อีกเครื่องหนึ่งที่ยังทำหน้าที่เต็มประสิทธิภาพก็คือเครื่องยนต์ภาคบริการการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเป็นเครื่องบินที่บินด้วยเครื่องยนต์เดียวอีก3เครื่องยนต์ดับไปแล้วแต่ก็ยังบินต่อไปได้แต่ปัญหาคือระยะยาวมันจะบินไปได้ยังไงถ้ามันไม่ลงจอดแล้วลงไปแก้
ครับ
mechanic ของเครื่องยนต์ในแต่ละอันนั่นหมายถึงว่าการแก้โครงสร้างพื้นฐานเราไม่ได้แก้อะไรเลยแต่ว่าอันนี้เป็นสไตล์ของคุณทักษิณคือต้อง quick win quick win ก็คือหาเงินเข้าประเทศได้มากที่สุดแล้วมันจะ generate รายได้ในประเทศเองก็มันจะมีอะไรดีไปกว่าการทำคาสิโน